ตัวนี้คือเครื่องบริหารกล้ามเนื้อหลัง โดยจะเน้นไปที่หลังด้านในซะส่วนใหญ่นะครับ มีชื่อว่า Low Row นะครับผม วิธีการเล่นก็คือ อันดับแรก ให้เราปรับเบาะ โดยวิธีการปรับเบาะก็คือ ยกขึ้น และกดลง อันนี้คือเอาเบาะลงนะครับ ส่วนเอาเบาะขึ้นก็คือเอามือสอดและรูดขึ้นมาตรงๆ คือเอาเบาะขึ้นนะครับ ให้สังเกตนะครับ ตัวเบาะนี้แปะอยู่บริเวณหน้าท้องของเราพอดี ใต้อกนิดนึงนะครับ เอามือจับบาร์ เชิดอกหลังตรงนะครับ ยืดแขนออกให้สุด และหายใจเข้านะครับ พร้อมกับดึงบาร์ขึ้นมาและหายใจออก และแอนอกรับ เราจะไม่เอนตัวหนีอย่างนี้นะครับ แนบเบาะตลอด และแอนอกรับ ห้ามเอนตัวแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ